สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปวรรัตน์แก้วมณี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยเทคโนโลยีนครหาดใหญ่ค่ะ วันนี้หนูมานำเสนอโครงการสบู่กระดาษกลิ่นมะลิค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก โดยการรับเชื้อโควิด -19 เกิดจากการสัมผัสและทางอากาศ ดังนั้นสมาชิกในกลุ่มของดิฉัน ได้คิดค้นสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ ที่มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก ใช้ในการล้างมือเพื่อป้องกันการรับเชื้อโควิด -19 จากการสัมผัสค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อหาประสิทธิภาพของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัย ผู้จัดทำทำการศึกษาค้นคว้าเอกสาร แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นพื้นฐานของการศึกษา โดยผู้จัดทำได้รวบรวมเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ความรู้เกี่ยวกับสบู่ ความรู้เกี่ยวกับการล้างมือ และความรู้เกี่ยวกับความพึงพอใจค่ะ ตัวแปรต้นสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ ตัวแปรตามผลของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ และความพึงพอใจของผู้ใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรหมายถึงประชาชนในสวนหย่อมศุภสารรังสรรค์ ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ กลุ่มตัวอย่างหมายถึงประชาชนในสวนหย่อมศุภสารรังสรรค์ ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จำนวน 10 คน โดยการสุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ ภาพกระบวนการสร้างผลงาน 1. เตรียมอุปกรณ์ในการจัดทำสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ 2. ตัดกระดาษซิลลาลายให้เป็นแผ่นขนาดเล็ก 3. ผสมกลิ่นมะลิและน้ำสบู่ที่เตรียมไว้ 4. นำกระดาษซิลลาลายชุบด้วยน้ำสบู่ที่เตรียมไว้ 5. นำกระดาษซิลลาลายที่ชุบด้วยน้ำสบู่แล้ว ตากไว้ให้แห้ง 6. บรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้ แล้วเราก็จะได้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ การเก็บข้อมูล 1. สร้างสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ ตามแบบแผนที่ผู้วิจัยได้กำหนดไว้ 2. ดำเนินการนำสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ ให้กลุ่มตัวอย่างทดลองใช้ 3. ดำเนินการติดตามผลการทดลองใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ โดยการใช้แบบประเมิน 4. ดำเนินการติดตามผลความพึงพอใจของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ โดยการใช้แบบประเมิน 5. ดำเนินการสรุปผลข้อมูลที่ได้จากการทำแบบประเมินค่ะ ผลการวิเคราะห์ ผลที่ได้จากการศึกษาประสิทธิภาพของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ มีร้อยละภาพรวมเท่ากับ 87.33 การประมวลผลจากการคิดค่าเฉลี่ยที่ได้มากที่สุดคือ สบู่กระดาษกลิ่นมะลิมีความอ่อนโยนต่อผิว ไม่ทำให้เกิดการแพ้ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 รองลงมาคือสบู่กระดาษกลิ่นมะลิมีเนื้อสัมผัสที่ดี คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 และสบู่กระดาษกลิ่นมะลิมีกลิ่นหอม คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.20 ตามลำดับค่ะ ผลที่ได้จากการศึกษาความพึงพอใจของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิร้อยละภาพรวมเท่ากับ 92 การประมวลผลจากการคิดค่าเฉลี่ยที่ได้มากที่สุดคือ ท่านมีความพึงพอใจต่อประสิทธิภาพหลังการใช้งานสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.90 รองลงมาคือท่านมีความพึงพอใจต่อกลิ่นของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.70 และท่านมีความพึงพอใจต่อบรรจุภัณฑ์ของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.60 ตามลำดับค่ะ สรุปผลการวิจัย โครงการสบู่กระดาษกลิ่นมะลิจัดทำขึ้นเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ ในการจัดทำโครงการครั้งนี้ พบว่าผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 10 คน ผลที่ได้จากการศึกษาประสิทธิภาพของสบู่กระดาษกลิ่นมะลิ คิดเป็นร้อยละภาพรวมเท่ากับ 87.33 ผลที่ได้จากการศึกษาความพึงพอใจของการใช้สบู่กระดาษกลิ่นมะลิ คิดเป็นร้อยละภาพรวมเท่ากับ 92 ค่ะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ 1. ควรศึกษากระบวนการสร้างผลงาน โดยการเพิ่มสีของสบู่กระดาษให้น่าใช้ขึ้นค่ะ 2. ควรศึกษากลิ่นน้ำมันหอมระเหยเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้งานค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมนำเสนอทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ